เกิดเหตุการณ์ระทึก เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋ง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรยังไง เจอเหตุการณ์อะไรบ้าง สำหรับก่อนหน้านี้เราได้เห็นโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง ที่ได้โพสต์ไปก็กลายเป็นไวรัลเลยค่ะ เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นั้นเป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งและส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งมากๆ ไม่รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งกำลังเจอปัญหาอะไร ถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้ เรียกได้ว่าถ้าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว ถ้าไม่ถึงที่สุดหรือไม่สุดๆจริงๆ น้องคงไม่ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ปกติโพสต์ของน้องจะเป็นโพสต์เกี่ยวกับงานเรื่องงานแล้วก็ส่งงานในทุกๆวันของน้องอุ๋งอิ๋ง แต่เมื่อเห็นโพสต์นี้ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วปั๊บ แอดมินก็รู้สึกแบบโอ้เป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งนะ ไม่รู้ว่าน้องอ่ะเจอกับอะไรอยู่นะตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับน้องบ้าง แต่ล่าสุดค่ะ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ออกไป ก็ได้เห็นโพสต์แม่หน่อยตามมา และต้องบอกเลยว่าสำหรับโพสต์แม่หน่อยนี่ก็ คือเรายิ่งเป็นห่วงหนักกว่าเดิมอ่ะยิ่งแบบ คือยิ่ง แม่หน่อยโพสต์ออกมาแบบนี้เรายิ่งรู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยน่าเป็นห่วงจริงๆ แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือเข้าไปส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่หน่อยกันเยอะมากๆค่ะสำหรับก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งโพสต์เนาะโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของน้อง เมื่อเห็นโพสต์น้องอุ๋งอิ๋งแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี คือร่วมกันส่งกำลังใจกันเยอะมากๆ เป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งมากๆค่ะ แต่เมื่อมาเจอโพสต์แม่หน่อย โพสต์เดือดๆโพสต์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แฟนคลับ เอฟ ซี ยิ่งส่งกำลังใจเข้าไปเยอะมากกว่าเดิมค่ะ ด้วยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้กับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ สำหรับโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะที่ได้โพสต์ในช่วงสองชั่วโมงก่อนที่แล้วนะคะ โพสต์บอกว่าหนูคือเมยน้ำข้นแท้ แม่หนูแท้ๆคือเฮ็ดได้หนูเชิดชูว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน คือเฮ็ดกับครอบครัวหนูแบบนี้ พร้อมด้วยสติกเกอร์เศร้าๆแล้วก็เหมือนจะร้องไห้อะแล้วคือโพสต์นี้ก็กลายเป็นไวรัลเลยค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ร่วมกันส่งกำลังใจเยอะมาก ไม่รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเจอกับปัญหาอะไรเหตุการณ์อะไรทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือทั้งเป็นห่วงแหละ แล้วก็ทั้งทั้งอยากถามน้องแหละว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ไปไม่นานค่ะ เราก็ได้เห็นถึงโพสต์ของแม่หน่อย แล้วต้องบอกเลยว่าโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งนั้นเราคิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เพียงแต่เราก็เห็นว่าน้องอ่ะคือต้องการกำลังใจแหละ แล้วก็น้องเสียความรู้สึกแหละ เราก็เลยส่งกำลังใจแล้วก็ take care น้องอิงกันไปเยอะมากๆ สำหรับหลายท่านหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงกันเยอะมากค่ะ แล้วก็มีทั้งทางด้าน ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ่ยแล้วก็ทั้งแฟนคลับเอ่ยแล้วก็ทางด้านน้องเพลงนะคะ เพื่อนเพลงน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์นะคะ ก็ได้มาส่งกำลังใจนะคะอุ๋งอิงด้วย อันนี้ก็ คือต้องบอกเลยว่าสำหรับอุ๋งอิงแล้วค่อนข้างที่จะไม่ได้เห็นโพสต์แบบนี้ ไม่เคยเห็นน้องที่จะออกมาโพสต์เรื่องราวแบบนี้ เราเห็นแต่เรื่องงานเรื่องงานก็เลยทำให้แบบเป็นห่วงน้องอุ๋งอิงมากๆเลยแล้วก็แคร์ความรู้สึกของน้องอุ๋งอิงนะคะที่น้องต้องต้องได้ได้เจอกับแบบนี้กับเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็มารู้สึกแบบนี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้ลึกนะคะว่าน้องนั้นเจอกับเหตุการณ์อะไรแล้วก็แต่คำคำที่น้องโพสต์ออกมาค่ะเรารู้ได้เลยว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวของครอบครัวของน้องเองแล้วก็ญาติเองค่ะแต่เมื่อ พอเห็นโพสต์น้องอิงไปแล้วเราเป็นห่วงแล้วใช่ไหมมาเห็นโพสต์ของแม่หน่อย โอ้โหสาวสียิ่งแบบ คือต้องบอกเลยว่า ต้องรีบส่งกำลังใจกันด่วนๆเลยนะเพราะว่าณตอนนี้เราคิดว่าเราเชื่อเลยว่าค่ะว่า แม่น้องอิงกับน้องอิงเนี่ยต้องการกำลังใจมากๆแม่หน่อยก็โพสต์บอกว่า ทำผิดแล้วโทษคนอื่นเอามีดมาฟันเขาฮอดเงินเขานิสัยแบบนี้คุกไม่ได้มีไว้ขังหมาเด้อเดือดร้อนมาซอยหลานตลอดคันสิเป็นแบบนี้บอต้องมาเผาผีกันตัดขาดเลย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเมื่อยิ่งเห็นแม่น้องอิงมาโพสแบบนี้แล้ว ยิ่งเป็นห่วงยิ่ง ยิ่งต้องบอกเลยว่าเราต้องส่งกำลังใจอะไปให้ทางด้านน้องอิงแล้วก็แม่หน่อยกันเยอะๆเพราะนะตอนนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงอย่างที่แม่หน่อยได้โพสต์ลงหรือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราเราก็คือแบบโอ้โห คือคิดคิดหนักเลยนะสำหรับสำหรับแม่น้องอิงแล้วก็น้องอิงนะคะเมื่อได้เจอกับเหตุการณ์นี้ขนาดเราเป็นคนนอกเนาะเราเป็นคนนอกที่เราเนี่ยได้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงแล้วก็ได้ติดตามติดตามแม่หน่อยแล้วก็ดูแบบช่อง YouTube ของพ่อแม่น้องอุ๋งอิงก็คือเราได้ติดตามทุกวันทุกวันในการทำงานของอุ๋งอิงแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยอย่างเงี้ยที่ได้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูกันทุกวันนั่นก็คือการถ่ายคลิปเอ่ยการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นคือ คือทั้งครอบครัวของน้องค่ะก็คือทำในทุกๆวันเนี่ยออกมาเป็น YouTube ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ติดตามและเราก็เชื่อว่ามีแฟนคลับของแม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยก็เยอะพอสมควรเยอะพอๆกับน้องอุ๋งอิงเลย แล้วพอมาเห็นโพสต์แบบนี้ของแม่น้องอิงเนาะที่ได้โพสต์ออกมาแล้วบอกว่ารู้สึกเดือดแล้วยิ่งข้อความในโพสต์เนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบว่ายิ่ง ยิ่งเป็นห่วงมากๆแล้วก็อยากจะให้กำลังใจมากๆเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าแม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิงกับครอบครัวเนี่ยจะเจอกับเหตุการณ์อะไรแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้แต่สุดท้ายแล้วเราก็อยากเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิงแล้วก็แม่หน่อยกับครอบครัวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเจอกับอะไรเราเชื่อว่าการที่เราคิดดีทำดีเราก็จะต้องได้ดีอยู่แล้วและสำหรับใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีผลนั้นก็จะกลับไปหาตัวเองเขาอยู่แล้วฉะนั้นแล้วสำหรับโพสต์นี้ของแม่หน่อยเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนกับคำที่แม่สื่อออกมาเนาะค่ะแต่สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ดีกว่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องราวในเรื่องส่วนตัว ของศิลปิน หรือว่าครอบครัวของศิลปินสำหรับ เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งในตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เป็นเรื่องราวความมาเป็นมาอย่างไร แต่เราก็อยากจะให้กำลังใจแม่น้องอิงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ แล้วก็ความคิดเห็นที่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแม่หน่อยคือเยอะมากๆ ทุกสิ่งทุกคอมเมนต์ทุกคนเนี่ยล้วนเป็นกำลังใจให้แม่หน่อย เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งบ้าง แต่ด้วยในความที่เราเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วเราติดตามน้องอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวมาโดยตลอดเมื่อเจอกับโพสต์นี้กับสิ่งที่แม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งได้สื่อออกมา เราก็อยากจะมาส่งกำลังใจ อยากเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่หน่อยเยอะๆ เพื่อที่จะได้เป็น เรียกว่าเป็นแรงอีกแรงหนึ่งที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจ โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเจออะไรและเราก็คิดว่าไม่ว่าเขาจะเจออะไร เราก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเสมอค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะสาวสีเมืองเลยก็อยากจะให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ร่วมส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่น้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆ เราก็ คือสุดท้ายแล้วเราก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แต่ว่ามันก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจค่ะ สุดท้ายส่งกำลังใจกันเยอะๆค่ะ เราเชื่อว่าแม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะตอนนี้ต้องการกำลังใจมากที่สุด แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยก็คือให้กำลังใจกันไปเยอะมากๆ แล้วก็มีบางท่านบางคนที่ยังไม่ได้ส่งกำลังใจก็สามารถเข้าไปส่งกำลังใจผ่านช่องทาง Facebook แม่น้องอิงหรือว่า Facebook น้องอิงก็ได้หรือที่ช่องทางของสาวสีเมืองเลยก็ได้ค่ะ เราเชื่อว่าน้องอุ๋งอิงจะรับรู้แล้วก็เห็นในสิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงกับครอบครัวค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสีเมืองเลยต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าถ้ามีข่าวข่าว ของแม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิงเพิ่มเติมสาวสีก็จะมา เล่าให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอิงได้ฟังอีกแล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ